สวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> ชวนคุยไม่ใช่ชวนคุย คุยกันหลังเกมแล้วก็วิเคราะห์ก่อนเกมนะครับผม ก็วันนี้เป็น เช้าวันอาทิตย์นะครับผมที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ <laughs> เริ่มจะหลงวันหลงคืนนะครับ หลังจากที่ดูบอลดึกๆต่อเนื่องกัน เพราะถึงแม้จะเป็นเกมวันเสาร์วันอาทิตย์แต่ด้วยช่วงโควิดแบบนี้ฟุตบอลมันก็จะกระจายกันออกแบบว่าเตะกันทั้งคืน เลิกประมาณตีห้าหกโมงนี้ทุกวันนะครับผมอย่างเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเราเริ่มกันด้วยเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่ง จะมีสองรายการนะครับอย่างที่เห็นใน ตัวแท็บตัวตัวนี้ที่นะ ตัวผมจะเรียกว่าอะไรดีวะโปสเตอร์เหรอไม่ใช่เดี๋ยวอินโฟกราฟิกตัวนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าทั้ง FA Cup โดยมันมันเหมือนเป็นบอลพรีเมียร์เหมือนเป็นบอลรายการเดียวเป็นบอลแบบจากอังกฤษเหมือนกันแล้วก็แทบจะเหลือแต่พรีเมียร์หมดแล้วนะครับผมก็สองคู่แรกเป็นเกม FA Cup นะครับผมก็ดูกันที่ FA Cup ก่อนเลยแล้วกัน บอร์นมัธเป็นทีมเดียวที่มาจากแชมเปี้ยนชิพนะครับที่เข้ามาถึงรอบนี้รอบแปดทีมสุดท้ายก็มาเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ก็เจอทีเด็ดของนาธานเรดมอนด์นะครับยิงสองจ่ายหนึ่งช่วยให้เซาท์แฮมป์ตันบุกไปชนะบอร์นมัธได้สามประตูต่อศูนย์นะครับผมทีมของ เดี๋ยวนะชื่ออะไรวูดเกตโจนาธานวูดเกตผู้จัดการทีมของบอร์นมัธนะครับก็ไม่สามารถที่จะพาทีม ผ่านเข้าไปรอบต่อไปได้ส่วนอีกคู่หนึ่งเอเวอร์ตันกับเลสกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่ง เป็นเป็นเกมที่ผมวิเคราะห์ไว้ว่าแมนซิตี้ชนะแต่ว่าไม่ง่ายอย่างที่ที่วิเคราะห์ไว้เพราะว่า จบครึ่งแรกก็ยังศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็จนท้ายเกมแล้วเนี่ย เหมือน มันมีแววที่จะได้ถึงดีกาแต่ว่า นาทีที่แปดสิบสี่นะครับเป็นจังหวะซ้ำของอีกายกุนโดกันที่ยิงซ้ำเข้าไปนะครับว่ามงซ้ำมงซ้ำเข้าไปทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นำไปหนึ่งประตูศูนย์แล้วก็มาฝังในนาทีสุดท้ายโดยเควินเดอบรอยน์ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เข้าสู่รอบตัดเชือกนะครับต้องรอว่าจะไปเจอกับใคร ส่วนในเกมของพรีเมียร์ลีกนะครับผมพรีเมียร์ลีกก็เป็นการพบกันระหว่างไบรตันกับนิวคาสเซิลนะครับผมไบรตันกับนิวคาสเซิลเนี่ยก่อนเกมผมก็วิเคราะห์เอาไว้นะครับว่า เอ่อจริงๆแล้วว่าถ้าถ้านิวคาสเซิลน่ะได้ได้ตัวครบเนี่ยน่าจะน่าจะมีแต้มเป็นอย่างน้อยในการบุกมาเยือนไบรตันนะครับแต่ว่า อาพอตัวมันเจ็บเยอะอะทั้งแม็กซิแมงทั้งอามารอนแต่ว่าพอเขาจริงอามารอนลงได้นะแต่ว่าก็เหมือนทีมขาดสมดุลเกมนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าไบรตันทำได้ดีกว่าทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังนะครับโดยไบรตันเนี่ยมาได้ มาได้จังหวะเขาเรียกอะไรจังหวะได้ได้ฉวยโอกาสจากการที่นิวคาสเซิลมีผู้เล่นบาดเจ็บต้องถูกเปลี่ยนออกไปและจังหวะที่ทีมเปลี่ยนตัวลงมาการเปลี่ยนตัวโดยโดยที่นักเตะเจ็บเนี่ยมันก็เหมือนกับการไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วก็จังหวะที่เรนโดรทรอซาเนี่ยก็สามารถ ได้บอลเอาเอาบอลลงสวยมากทางด้านฝั่งซ้ายตัดเข้ากลางแล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าเสาสองสวยงามนะครับผมตอนทดเวลาเจ็บของครึ่งแรกนะครับแล้วก็ช่วงต้นครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบเอ็ดแดนนี่เวลเบกได้บอลฝั่งซ้ายเหมือนกันเลยแต่อยู่อีกด้านหนึ่งของสนามนะได้บอลเหมือนกันเลยภาพเหมือนก๊อปปี้กันมาล็อกเข้าซ้ายตัดเข้าในแล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าเสาสองเหมือนเหลี่ยมเดียวกันเดะสำหรับแดนนี่เวลเบกซึ่งซึ่งยิงได้แรงกว่าด้วยนะครับผมแล้วก็มาปิดท้ายด้วยนิวโมเปในนาทีที่หกสิบแปดยิงปิดท้ายให้กับไบรตันชนะไปอย่างสวยงามสามประตูต่อศูนย์ทำให้นิวคาสเซิลก็ไม่สามารถที่จะหนีฟูแล่มได้ขาดนี่เป็นโอกาสที่จะหนีได้นะครับแต่ก็พอแพ้ไปก็เลย ยังห่างฟูแล่มแค่สองคะแนนก็ยังมีโอกาสที่จะแต่ว่ายังแข่งน้อยกว่าฟูแล่มหนึ่งนัดนะครับดังนั้นก็นิวคาสเซิลเนี่ยก็ยังถือว่าแต้มไม่ขาดจากฟูแล่มนะครับแต่ว่าไบรตันเนี่ย อยู่อันดับสิบหกก็หนีนิวคาสเซิลไป สี่คะแนนเลยทีเดียวนั่นก็คือหนีไปหนึ่งเกินหนึ่งช่วงตัวแล้วนั้นก็โอกาสรอดของไบรตันก็จะสูงขึ้นนะครับเพราะจริงๆไบรตันไม่ควรอยู่ตรงนี้ด้วยด้วยจากฟอร์มที่ผมดูมาตลอดในฤดูกาลนี้เป็นทีมที่เล่นได้ดีแต่ว่าผลมันไม่ค่อยเป็นใจหลายๆเกมนะแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะมาอยู่อันดับนี้นะครับแล้วก็แต่ตอนนี้ก็คือสำหรับเกมนี้ถือว่าได้ผลตามที่ควรจะเป็นนะครับส่วนคืนนี้นะครับผมมาติดตามดูกันก็มีสองถ้วยเช่นเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้มีสี่คู่ก็คือเป็น FA Cup สองคู่แล้วก็เป็นพรีเมียร์ลีกสองคู่เราไปดูที่ FA Cup ก่อนเลยนะครับผมก็คู่ดูจะใหญ่กว่าคู่เมื่อคืนหน่อยนะครับผมสำหรับสองคู่คู่แรกเริ่มสองทุ่มครึ่งก็จะเป็นเกมระหว่างเชลซีเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมอันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาคือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอ่ะแต่จริงๆเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในภาระในลีกเนี่ยแค่รอตกชั้นอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองอยู่ที่ว่าแต่ว่าต่อให้ไม่ว่าจะเอาจริงไม่เอาจริง ด้วยเกรดบอลเกรดนักเตะผมว่ายังไงก็สู้เชลซีไม่ได้นะครับแล้วก็เชลซีตอนนี้ก็น่าจะคึกเต็มที่นะครับผมก็น่าจะชนะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ส่วนคู่ถัดมาของ FA Cup นะครับผมไล่ไล่เป็นถ้วยดีกว่าจริงๆบอลมันเหมือนสลับกันเตะแต่ว่ามันถ่ายทอดกันคนละคนละช่องกันนะครับคนละสถานี ไปดูที่ FA Cup ให้ให้เรียงไปทีละคู่ตามที่เราเห็นจากอินโฟกราฟิกตรงนี้ก่อนเลยนะครับก็เป็นเลสเตอร์ซิตี้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนเที่ยงคืนเมื่อกี้แต่สองทุ่มครึ่งจริงๆสี่ทุ่มก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกแต่เราเราเรียงตามลำดับถ้วยไปแล้วกันนะครับเลสเตอร์ซิตี้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อย่างที่ เราเห็นหลายๆนัดที่ผ่านมาเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเกมในลีกก็ ก็กระท่อนกระแท่น ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเพิ่งไปเตะฟุตบอลยุโรปมาก็ผ่านเตะยูโรปาลีกนะครับแล้วก็ผ่านเอซีมิลานมาได้สามารถบุกไปชนะมิลานได้ถึงถิ่นนะครับแล้วก็กำลังใจกำลังดีแล้วก็ดาบิด เดเคอาเนี่ย จะกลับมาเล่นได้แล้วแต่อยู่ที่ว่าตัวโอเลกุนนาโซชาจะเลือกใช้ไหมเพราะว่า ตัวผู้รักษาประตูอย่างเฮนเดอร์สันก็กำลังทำผลงานได้ดีอันนี้ต้องมาดูว่าโซชาจะเลือกยังไงต้องมาดูกันนะครับแต่ว่าโดยสภาพการ ของของ คู่แข่งแล้วเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไงก็ดูแล้วเหนือกว่าเลสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้ถึงแม้ว่าเลสเตอร์จะเล่นในบ้านแต่ว่าโอกาสน่าจะเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านะครับเล็กๆแต่ว่าคงได้แค่เฉือนในมุมของผมที่มองนะครับผมทั้งสองคู่ถ่ายในช่องของ beIN Sports หนึ่งนะครับผมส่วนข้ามมาที่ฝั่งพรีเมียร์ลีกนะครับพรีเมียร์ลีกก็เตะกันสองคู่โดยเริ่มคู่แรกของพรีเมียร์ลีกเนี่ยตอนสี่ทุ่มก็เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลนะครับผมเวสต์แฮมเนี่ยสามเกมล่าสุดแพ้ถึงสองเกมนะครับสภาพสภาพฟอร์มไม่ค่อยดีแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆแล้วก็เกมยุโรปล่าสุดเนี่ยอุตส่าห์ จัดชุดใหญ่ลงไปแต่ก็แพ้หนึ่งประตูศูนย์แต่ว่าโชคดีที่ตุนสกอร์ไว้ในเกมแรกเยอะนะครับจากโอลิมปิกอสก็สามารถผ่านเข้ารอบไปได้นะครับในในเกมยูโรป้าเกมนี้กลับมาเล่นกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแน่นอนไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายแต่ว่าอาร์เซนอลทีมเยือนน่าจะดูดีกว่าในแง่ของการเล่นในฟอร์มช่วงหลังๆนะครับผมงั้นมองว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าคู่นี้ถ่ายทั้งทั้งช่อง True Vision แล้วก็ พี พี ที วี ด้วยนะครับผมส่วนคู่สุดท้ายปิดท้ายกันด้วยแอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านต้อนรับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมก็ถ้าเอาฟอร์มในลีกก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าสเปอร์จะแพ้อาร์เซนอลมาสองประตูต่อหนึ่งในเกมในเกมลีกล่าสุดก็ตามนะแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยสเปอร์ดูดีกว่าวิลล่ามาในหลายเกมแต่ว่า ช่วงกลางสัปดาห์ที่ไปตกรอบยูโรปาลีกเนี่ยตกรอบแบบว่าในสภาพที่ดูย่ำแย่มากเกมนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องการจุดเปลี่ยนสำคัญเพื่อไม่ให้แบบว่าเป็นการแบบ เอ่อเขาเรียกฟอร์มแย่ต่อเนื่องนะเกมนี้สเปอร์ต้องกลับมาให้ได้นะครับผม ซึ่งถ้าใครได้ดูบทบทสัมภาษณ์หลังเกมยูโรปาลีกที่ผ่านมาเนี่ยทั้งในแง่ของทั้งในส่วนของโชเซ่มูรินโญ่ก็ฟังดูแบบเหมือนในทีมมีปัญหาคือตัวนักเตะหลายคนไม่ได้ทุ่มเทมูรินโญ่พูดประมาณนั้นรวมถึงกัปตันทีมยูกูโกโยริสซึ่งซึ่งเป็นคนที่อยู่หลังสุดเห็นเพื่อนทั้งในทั้งสนามมาว่าเล่นกันยังไงก็พูดประมาณเดียวกันว่ามีบางคนไม่ทุ่มเทพูดประมาณนั้นเลยแต่ว่าโพสต์ล่าสุดที่ผมเห็นใน Twitter ของแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนก็บอกว่าผิดหวังกับเกมที่ผ่านมาแล้วก็ไม่มีอะไรแก้ตัวสิ่งที่แก้ตัวได้คือ ผลงานในเกมนี้ก็คือเกมที่เจอวิลล่านี่เลยนะครับดูจากภาพสนามซ้อมก็อาจจะไม่ได้สนุกสนานเหมือนเดิมแต่ดูมุ่งมั่นจริงจังมากสำหรับในสนามซ้อมของท็อตแนมฮอตสเปอร์ดังนั้นเกมนี้ จริงๆจุดจุดสำคัญของแอสตันวิลล่าอยู่ที่ว่าแจ็คกิริชเนี่ยที่มีข่าวว่าจะหายกลับมาทันเกมนี้ต้องดูว่าสามารถลงมาเล่นได้ไหมถ้าขาดแจ็คกิริชต้องบอกว่าวิลล่าเป็นรองสเปอร์เยอะมากนะครับส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ย ด้วยความสามารถนักเตะเหนือกว่าวิลล่าอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่ฟอร์มล่าสุดเนี่ยตัวนักเตะค่าเหนื่อยแพงๆระดับแสนสองแสนปอนด์แต่ละคนนะเล่นได้ไม่สมราคาต้องพูดตรงว่าเมื่อเกมกลางสัปดาห์จากจากเกมที่แพ้ ดินาโมซาเกร็บ สามศูนย์ แต่ว่าเกมนี้อย่างที่บอกอย่างที่แฮร์รี่เคนบอกเกมนี้ต้องกลับมาให้ได้ดังนั้นผมมองว่าถ้าเล่นได้เต็มความสามารถที่ที่ควรจะทำได้อย่างที่ผ่านมาในลีกเนี่ยต้องบอกว่าสเปอร์น่าจะชนะวิลล่าบุกมาชนะวิลล่าได้นะครับผมต้องมาดูกันว่าจะเป็นไปได้อย่างนั้นไหมหรือว่าจะล้มยาวเพราะว่าตอนนี้ผลงานของสเปอร์ที่ที่เป็นอย่างที่เห็นสองเกมล่าสุดเนี่ยทำให้โชเซ่มูรินโญ่กลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะตกเก้าอี้อีกแล้วนะครับฤดูกาลนี้โชเซ่มูรินโญ่เนี่ยทั้งทั้งลุ้นแชมป์แล้วก็กลับมาลุ้นตกเก้าอี้เนี่ยสองสามรอบแล้วนะครับก็มาดูว่าเกมนี้เป็นยังไงนี่คือทั้งสี่คู่ในคืนนี้ก็ติดตามชมมาได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตามผลอีกทีว่าที่ผมวิเคราะห์ไว้เนี่ยจะใช่อย่างที่ผมพูดไหมนะครับ